ปกติเล่นจาก ROV
ผักชี เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงนะ
ฮัลโหล เฮ้ย วะ ครึ่ง
ป้อมมีตี้มานะ
อ่ะ
มีตี้ข้างเรา
อืมใช่ใช่ใช่ข้างละ ชุดหมู
เดี๋ยวได้ปืนแล้วไล่ซ้ำเลย
อืมเหมือนตามเมื่อกี้อะ
ใช่ใช่ได้แล้วไล่ซ้ำเลย ไม่ต้องอย่าเพิ่งฟาร์มได้ปุ๊บไล่เลย ไม่งั้นเดี๋ยวมันฟู
โอ้ ย แล้วให้มันฟูก่อนนะ
ฮัลโหลพี่ได้ยินปะ
ได้ยินครับ
ได้ยินนะ เฮ้ยเฮียกู FPP ไอ้เฮียแม่งลงบ้านหน้าเลย
เออ โอ้มีคนมาสองคน
ไม่ใช่สองคนเป็นตี้เลย ไม่มีปืนไม่มีปืน พี่มาแล้ว
น็อกหนึ่ง
ระวังในบ้านนี้ระวังระวังระวัง
ทำตาย
ไม่มีปืน
อยู่ตรงบ้านไหนนะ
ชิบหายชุบก่อนชุบก่อนเลยมันลงมาแล้วดูหาปืนก่อน โอเคได้ปืนละ
อยู่แถวๆนี้อะป้อมเองดูดิ
มันลงมาแล้วพี่มันโดนมาแล้ว
โน่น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  บ้านนั้นมี
สองตัวเลยมีตัวหนึ่งวิ่งวิ่งไปหาละ
อุ้ย
เจ็บ นูเนตนะ
บ้านนี้
ไม่ลงพี่ระวังระวังระวังเน็ตระวังเน็ตเบอร์สามอะ เย้ยปาไม่ลงอีก
อยู่บนบ้านเนี่ย
ขึ้นไหม
สอง ดาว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  เกือบแตกกันไหม บอท
โอ้ชุดมันเท่มากป้อม
อ่ะ เฮียไม่ใช่บอทใส่ชุดฟาโรมานี่ฮาเลยนะครับ
เฮ้ย
โอ้โหน่าจะยากอะ
บอดชุดแดงอ่ะ อยากได้ ชุดบันนี่
ชุดฟาโรห์มันเก็บไม่ได้ป้อม
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ มันล็อก
โอ้คนจนหมดสิทธิ์
เหมือนมันล็อกไว้เลยอะ
หมดแล้วดิ
ใครยิงลูกซองใส่พี่วะ
อืม
ตรงโน้นอะไปยิงดิ
อยากได้ชุดเบอร์หนึ่งอะ
ปืนพกไม่เจอเลยเว้ย ชุดแหละชุดที่ใส่อะ
ใช่
ไม่เอาดิไม่เป็นไรไม่ห่วงไม่ห่วง ใส่จนเบื่อละ เดี๋ยวค่อยอ่านเดี๋ยว
ผมไม่เคยใส่เลยชุดแดงนอกจากไปขโมยบอท
ฟาร์มก่อน
ขโมยบอทนั่นแหละ
ไปป้อมรีบหาปืนเดี๋ยวเราจะไปละ
ไม่เคยเจอบอทชุดไอ้นั่นปะชุด RP 14ไหม ชุดร้อยอะ
เคยนะแต่ว่าไม่ใช่เวลร้อยอะ
ผมเจอชุดเวลร้อยมา เป็นตี้เลยพี่วิ่ง
ไปได้ปืนพกอะ
บอทวิ่งกันมาเป็นตี้ชุดตั้งแต่ชุดแรก ยันชุด ไอ้นั่น ชุดแรก
เฮ้ยคิดที่
แล้วก็ชุดไอรอนโรดแล้วก็ชุด RP 100
ชุดนี้กูอยากได้เฮียมันชุดนี้โคตรน่ารักอะ
อะไรอ่ะ
ไม่อยากได้เหมือนกันแต่ผมสุ่มไม่ได้อะ
ชุด ชุดเนี้ย
พี่
จะใส่
พี่ขับรถมาแล้ว
ไป พร้อมนะ ไปไหมพี่ เออพี่นี่หว่า บอลนะพี่
เบอร์สองไหวไหมเบอร์สอง
โอ้ย ไอ้เหี้ยกูนึกไอ้นี่ไอ้สัส
มีกระเป๋าสามตรงพี่นะ
มี M16 อะ ตรงเนี้ย
Watch out!
กระสุน
เอ็งไม่เล่นเหรอ
อืมยูซีดีกว่า
ไป
ผม โอ้ย
ข้างในน้ำมันเยอะ
ข้างไหน
คันนี้น่าจะเยอะกว่า จะเอาคันนั้นไปเหรอ
แจ้งเตือนคันค่า จะดี
ว้าว VIP น่าสนใจ
อุ้ย
อุ้ยเหี้ยไอสัตว์อยู่เมืองนี้
มีคน อ้าวเหรอ จะเอาเหรอจะวัด
อุ้ยไอ้เหี้ย
เอาบักป้อม รอดใช่ปะ
รอเหี้ยแม่งยิงทะลุต้นไม้มาเลย
โอ้ย
เบอร์สี่จบได้พี่วิ่งพี่วิ่งมานะจบได้
อยู่ตรงไหนอ่ะ
คมนั่นน่ะ ในบ้านนะอยู่ในบ้านมันจะไม่รู้บ้านไหน
เห็นละ อุ้ย
คมนั่นน่ะไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
ใช่ มาแล้วพี่มาชาร์จแล้ว ระวังนะ
หลังกำแพงดีฝ่า
ลงมาตรงนี้ ฝั่งผม
โอ้โหโดนซ้ำเลย เย็นนะ เล่นไม่ถูกเลยกูจะเล่นฝั่งไหนดีเนี่ย
น็อกไปอีกหนึ่งแล้วนะ ชาร์จเลยป้อม
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้ว่ะ
ในห้องนี้เปล่า
เหลือสองตัว
ทุบอยู่เปล่าวะ อืม อยู่นู้นอ่ะ
ผมนั่งรอนะ
เกาะพี่แตกแล้วป้อม
อืมโหเพิ่งได้เกาะหนูเก็บเกาะหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ย โอ้โหก็เหี้ยแล้ว
รอเพื่อนมันรอเพื่อนมัน
ไปจิต ฟังเสียงก่อน
ผมนั่งรอนะ
โอเคฮะ ว่าเพื่อนมันไม่น่าอยู่ในบ้านนี่แหละ
ไปป้อมขึ้นรถดีกว่า
มีคุณหกพี่แมวเหรอ
พี่ได้ละ
เฮ้ยระเบิดใครวะเฮ้ยเดี๋ยว แฟดใครปาแฟดปะ เฮ้ย
ตรงนี้ปะเนี่ย
นั่นไงพะโล้ยิงอยู่ ใช่แน่นอน
ใช่ปะ
ใช่แน่นอนว่าเมื่อกี้ skin ปืนเพิ่งไอ้นี่ไปเลย ตรงไหนอะ
ไม่รู้ว่ะ
หมู่บ้านหรือเปล่า เฮ้ยหลังต้นไม้ ชูชี
พะโล้อยู่ไหนวะ
วิ่งเข้าบ้านไปแล้วมั้ง
ป้อมอย่าน็อกป้อมอย่าน็อกอย่าน็อก
วิ่งจะ ยัง
ชุบพี่ดิเพื่อนมันน็อกไปแล้วข้างล่างอะ เฮ้ย
นี่ไงพี่หัวเครื่อง ผักชีหัวเครื่อง
ชูชีตายแล้ว โมก่อนเออพี่ระวังขวาระวังขวา
หลังบ้านตรงนี้
อยู่บ้านน่ะ
ระเบิดระเบิด ถึงเปล่าวะ เฮ้ย
ถึงดิ
เลยสัตว์
ผักชีแม่ง มาสี่ดิพี่ถึงแล้วเลย
โอ้โหไม่ดาวไอ้เหี้ย มึงโปปะเนี่ย สวย
หลังบ้านนี้ป้อม
เดี๋ยวอย่าวิ่งมั่วไม่ได้เดี๋ยวกูแตกหมด
น่าจะชุบอยู่อ่ะอ้อมขวาไปเลยไปบนๆนะ
พี่ดูให้หนูหน่อยนะ
พี่ดูหลังอยู่ป้อม
พี่มันออกมาหนูแล้ว สองตัวเลย
ตรงไหน
หน้าหนูเลยสองตัว
mark mark mark
ประมาณ
Marked a location.
น่าจะประมาณนี้แล้วมั้ง
โอเคงั้น
เออใช่ใช่ใช่ไปหมู่บ้านนู้นแล้ว
Marked a location.
ทางนี้พี่เปิดจุดไปแล้ว
Marked a location.
แม่งอะขึ้นรถดีกว่า
รถไหนให้ขึ้นอ่ะ
อ้าวระเบิดไปแล้วเหรอ
เราอยู่กลางเลยอ่ะป้อม ถ้าถอยมาได้ก็ถอยนะ
โอ้โหไม่ดาว ตรงไหนดาวพี่
ตรงไกลๆเลยตรงนู้น อะ
Watch out!
ไหวไหมนะถอยมาก่อนได้นะ พี่ถอยมาแล้วเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวตายวงอ่ะ
หนูตายก็ไม่มีจะเสียแล้วอะตอนเนี้ย เกาะมันก็แตกหมดแล้ว
น่าจะอยู่ทางเนี้ย โอ้พี่เห็นละ
นะ
ข้างหน้าพี่เลย
ตรงไหนวะ
อยู่กับพี่อ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ย ตัวเดียวเหรอ
เพื่อนมันอยู่ไหนไม่รู้ เอา
สิ้นใจได้ละ โปรดีว่ะ เฮ้ยพี่
ตรงไหนวะ อ๋อพี่เห็นละ อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
โอ้ยกอกจะแตกไม่ค่อยกล้าเล่นเลย
Marked a location.
ตรงที่พี่ mark นะ
อุ้ยกอสอง
จะขับเลยพี่ขับ
พี่ขับดีกว่า เหลืออีก7 คน
ตรงบ้านนี้มีอยู่มั้ง อ้าวเฮ้ย
อุ้ย เซมีแค่ถ่ายแล้ว เฮ้ยมีบ้านนี้มีบ้านนี้มี
ไประเบิดก่อนระเบิดไปก่อน
เบอร์ใครอะ
ระเบิดพี่
สวย
ไม่ใช่ VIP นี่หว่า
กูรับน้ำเมนอย่างเดียวเลย
ผักชีตายไปแล้วเหรอ
ไม่อยู่นี่
ไปปั้ม ทหาร
หกตัวสุดท้าย
อยู่บ้านพี่ป้อมอยู่บ้านพี่
หนึ่งพี่หนูเน็ตอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเน็ต
ใช่พี่ยังไม่เข้า ระเบิดพี่นะ
ดาวหนึ่ง
ระเบิดพี่ระเบิดพี่มันตายหมดยัง
ยังหมดแล้วพะโล้ตายแล้วพี่
โอ้ยเหลือ3ตัวเลยเหรอ
เหลือแค่ VIP
ในสโมกใช่ไหม
32
อืมน่าใช่
ตรงไหนวะอีกตัวหนึ่ง
กล่องมี
มึงมีคุณแปดมึงมีสไนมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยชุดหมีน่ารักว่ะใส่ดีว่ะ
อย่าให้มันเข้าวงได้
มีซ้าย
เฮ้ยข้างเรา
ไม่ใช่มาสองนะ
มาตัวหนึ่ง
มาป้อม หลังนี้แหละพี่ว่านะ
ว่าหลังหน้านี่แหละ เจ็บเจ็บมากสวย หินไกลเลยหินเดิมเลยตัวไกลๆเลย
เหลือสองเหลือหนึ่ง
อืมเจ็บเหมือนกันนะ
ปาระเบิดไปเลย
อุ้ย
เจ็บเข้าเลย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  อุ้ยเหี้ย อื้อหือ
VIP ว่ะเย็ดดูโคตรมัน
แจ๋ว
โคตรมัน
พี่ยิงนิดเดียวว่ะป้อม
ยิง9วิ่งไป18เท่าไหร่วะเมื่อกี้ไม่เห็น เออพี่เดี๋ยวหนูไปกินข้าวก่อน
โอเคเจอกัน
โอ้18ไอ้เหี้ยอย่างเยอะ
Hanging from the yard arm.